สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นี่ทนฟังจักน้อยนึงนะครับ เพราะว่าหนึ่งอ่ะบ่ได้ด่าผู้ใดอะเนาะสองเอากำลังใจมาฝากล้วนๆสำหรับท่านที่เดี๋ยวนี้อยู่ในสภาวะติดเชื้อนะครับเฮ้อให้เข้าใจตัวเองไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าของบ่แม่นคนขี้โรคเด้อครับเด้อบ่แม่นคนเป็นโรคติดต่อบ่แม่นคนเป็นโรคสังคมรังเกียจแต่ว่ามันติดมาเนี่ยเฮาบ่เห็นโตเนาะอันประเภทไวรัสไวรัสนี่คือแนวบ่มีชีวิตนะครับเป็นบ่แม่นสัตว์นะบ่แม่นสิ่งบ่มีชีวิตแต่มันเป็นเชื้อนะครับดีที่มันมีอายุสั้นแค่สิบกว่ามื้อผมเองหลังจากที่บันทึกเสียงนะครับเฮ็ดสปอตนี่ฮะนี่ไม่เฮ็ดสปอตแล้วก็เลยคิดได้ว่าขอให้กำลังใจพี่น้องที่หนึ่งอยู่น้ำศูนย์พักคอยสองอยู่โรงพยาบาลสนามสามอยู่โรงพยาบาลหรือ Home Isolation หรือคำว่ารักษาตัวอยู่ที่เฮือนนะครับโรคนี่หรือว่าเชื้อนี่เนี่ยมันเศร้าได้นะครับเด้อมันเศร้าได้มันหายได้ท่านอย่าไปคิดว่าโอ้เฮาเป็นโรคใหญ่โตมโหฬารเฮาเป็นโรคอย่างใหญ่เลยบ่แม่นครับบ่แม่นเด้อเอาไว้ให้กำลังใจกันนะครับที่บ่ว่าสิเป็นภาครัฐนะครับมูลนิธิต่างๆจิตอาสาต่างๆที่นำท่านขึ้นมาสู่บ้านมารักษาอยู่บ้านอยู่ศูนย์พักคอยอย่างต่างๆหรือว่าโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลท่านครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่หมู่เฮาซอยกันบ้านเฮาซอยกันคนเฮาซอยกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมขอให้กำลังใจท่านจังซี่ครับว่าสิ่งที่ท่านกำลังประสบอยู่ตอนนี้เนี่ยท่านบ่ท่านท่านบ่ได้เป็นโรคสังคมรังเกียจใดแต่บังเอิญว่าท่านไปติดเชื้อมาจากไหนก็สุดแท้แต่ช่างมันมันอยู่แค่สิบกว่ามื้อมันก็ตายแล้วข้อสำคัญครับปฏิบัติตามที่คุณหมอนะครับเพิ่นสั่งเพิ่นบอกเพิ่นแนะนำเด้อปฏิบัติตามที่คุณหมอเพิ่นบอกเพิ่นสั่งเพิ่นแนะนำเดี๋ยวท่านก็ได้กลับบ้านนะครับดีเสียอีกคิดไปทั้งบวกเด้อท่านได้มีภูมินะครับภูมิสำหรับไอ้เชื้อโควิด สิบเก้า นี่บ่ว่าสิเป็นเบต้าเดลต้าบ่ว่าสิเป็นหยังก็แล้วแต่ครับท่านมีภูมิไว้ถ้าป้องกันเขาสิได้รู้ว่าโอ้นี่ก็เคยเป็นแล้วเด้อนี่เด้อมาบาดนี้ก็ยองมันเลยเพราะนั้นขอให้กำลังใจทุกท่านที่อยู่ทุกจุดตั้งแต่เฮือนตั้งแต่ศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลท่านบ่ได้เป็นโรคเด้อท่านติดเชื้อเข้ามาเดี๋ยวท่านก็หายขอให้ปฏิบัติตัวตามที่หมอสั่งและขอให้กำลังใจไปยังหน่วยงานต่างๆหรือบุคลากรต่างๆที่ซอยกันพาพี่น้องกลับมารักษาหรือคุณหมอที่ให้ยาแล้วก็ข้อวิดีโอคอลกับคนป่วยที่อยู่รักษาตัวอยู่เฮือนนะครับเด้อ ซอยกันรักษามันไว้ให้มันได้ครบสิบกว่ามื้อนี้ มันก็คงจะเศร้ากันทุกคนแหละล่ะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่าน เนาะและให้กำลังใจกับ คณะบุคลากรทางการแพทย์หรือกับเจ้าหน้าที่ต่างๆที่ซอยเหลือกัน ผู้เที่ยวรถแล่นไปซับรับไปส่งไปรับไปส่งอยู่นะขอเป็นกำลังใจให้นำนะครับ ขอปฏิบัติสำหรับมาฝากกันมื้อนี้ให้กำลังใจกันแล้วครับหนึ่งปฏิบัติตามที่หมอสั่งสองกินน้ำนะเด้อครับเด้อกินน้ำใหญ่มันต่ำกว่ามื้อละสองลิตรเด้อ หรือบาดเนี่ย นี่คือเป็นกระแสเด้แต่ว่าจะเชื่อไปทั้งหมด เอ่อมี <coughs> พวก สมุนไพรที่เฮาสิเป็นทางเลือกได้ก็ก็ซอยเฮ็ดกันไป ผมฝากพี่น้องนะครับผมได้ไปเสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้มาฝากกัน ถ้าผู้ใดบ่มี นะครับก็ให้ให้ทักหาโทรหานะครับ เบอร์เดี๋ยวผมสิติดไปทั้งใต้นี่แหละครับใต้โพสต์เนี่ยฮะ อันนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยบ่ได้เอามาขายเลยครับ เป็นแนวแจกครับ แจกครับทำแจกครับ ถ้าขายต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านองค์การอาหารและยาเนาะ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าเป็นสารสกัดจากฟ้าทลายโจร และ เป็นสารสกัดจาก กระชายที่เขากำลังดังๆกันอยู่เนี่ยนะฮะ เพิ่นแจกมาครับเพิ่นแจกมาผมก็เสียมาให้ต่อเด้อแต่ว่าก็สิไปเอาไกลเติบอยู่ดอก นี่ตัวหนึ่งตัวนี้ใส่สำหรับกินครับถ้าผู้ใดรู้สึกว่าเจ้าของมาอยู่ในบ้านแล้วก็ บ่มียาสิกินบ่มีสมุนไพรทางเลือกที่นอกเหนือจากคุณหมอสั่งแล้ว นะครับนี่กินตัวนี้ครับ ถ้าเบาก็บ่ต้องกินหลาย ถ้ารู้สึกว่าติดเชื้ออ่ามีผลออกมาบวกแล้วก็กินเลยครับมื้อละสี่เทื่อครับเทื่อละฝาเด้อนี่ครับนะฮะ เป็นบ่แม่นเอามาขายเด้อเป็นโฆษณาขายของแต่ว่าให้เครดิตสำหรับผู้เพิ่นเฮ็ด เอามาแจกครับ แจกทั้งนี้ผู้ไปเอาก็ต้อง เอ่อใช้เวลาเดินทางโดนเติบอยู่ นี่อีกตัวหนึ่งครับอันนี้เพิ่นใส่หยอดครับหยอดไปทั้งข้อเฮาหรือว่าหยอดทั้งจมูกเวลาเฮารู้สึกว่าเฮาสิมีอาการเหมือนกับว่ามีเนี่ยแหละเชื้อตัวนั้นนะฮะ หยอดใส่เพิ่น นะครับนี่ซอยหายได้ และสิ่งที่หมู่เฮาถิ่มบ่ได้เลยคือไปใส่มาใส่อย่าลืมพวกเราเนี่ยครับซื้อเอานะครับ ซื้อเอาให้พี่น้องฝากให้ก็คือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือ นะครับแล้วก็อย่าลืมครับนะ อยู่รวมกันนั่งคุยกัน ปิดซะนะครับ นะครับปิดซะ นะเพราะว่าสิเป็นแล้วหรือบ่ทันเป็นปิดซะครับนะครับปิดซะครับก็รีดให้มันดีๆนะซอยป้องกันอีกอย่างหนึ่งเพื่อนนะครับ ฝากว่าท่านที่ติดเชื้ออยู่ในขณะนี้ว่าอยู่บ้านก็ดีอยู่ ศูนย์พักคอยก็ดีนะครับ Social Isolation แล้วก็หรือว่าสิอยู่โรงพยาบาลสนามก็ดีหรือว่าอยู่โรงพยาบาลก็ดีสิบกว่ามื้อนะครับ แล้วคุณหมอก็สิเบิ่งไปเรื่อย ตรวจแน่ชัดแล้วว่าบ่มีเชื้อท่านก็กลับบ้านได้แล้ว บ่ตายครับบ่ตายเด้อบ่ตายเด้อแต่ว่าคันรู้ว่าเป็นหรือว่าสงสัยว่าเป็นเฝ้า ไปตรวจเฝ้าไปหาหมอครับเป็นกำลังใจหายทุกคนครับหายทุกคนเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ